ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะยายเห็ดแล้วกระท่อมโดนรื้อแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยตามงานหลังข้างบนนะก็แม่นเด้มันต่อเข้าหมอเอาแล้วว่างยาเขาดิเอาเอาลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเราไปแก้เขา
เอาลายเป็นนิวตันเอานิวตันเป็นลายโอ้บิจี้ไปเอ้าคือมีไฟเอ้ยอยากให้บ่มีไฟ
อันนี้อันนี้ก็ยกขึ้นขึ้นกันเด้อมันสิเทพปูนเด้อ
ครับ
เดี๋ยวถึงมันจะอยากมายกอีกรอบให้พวกเจ้า
นี่ล่ะจะได้พ่อหน้ากันดู
เออ
จะได้จะได้จะได้มาพ่วงให้อยู่สามเฟสอ่ะจะได้พ่อหน้ากันอีกอยู่
แล้วนี่ละกัน
เดี๋ยวเลย
มือใดมัน
เดี๋ยว
ฝนบ่ตกก็สิมาเห็น
มาเลยเออ
กำลังมาวางแผนว่า
ว่าจะจังไหน
อันนี้ลื้อเลยเด้อบ่ต้องยกเด้อ
พูดแล้วใหญ่สามเฟสมาใส่เงินใส่เงิน
กันนั่นแหละกำลังค่อยค่อยที่วางแผนเพราะว่าตัวนี้สิตัด
โอ้ยมันยังโอเคอยู่นะ
ไว้ไม่ลุงหันนี่บ่บอกว่าโอเคไหม
ตัว
มันหนักเด้นี่นะ
เก้าน่ะเพิ่มดึงเข้าไป
ปุ่นแต่ก่อนมันอยู่ข้างร้านกาแฟหมดเลย
เออมันพอได้นั่งอยู่ไปไว้พยา
ที่เพิ่มอีกสอง
ลื้อลื้อ
โอ้มันพอได้มันหายากเลยอันนี้นะ
คือบอกง่ายว่าดึงไปซีเส้นคือกัน
สร้างนี่ลูกเดียวลูกพี่
เออ
บ่เอาบ่เอาหนัก
ไป
ไปอยู่หน้าร้านกาแฟหมด
เจ้าจัง
ขาขามี
ได้ก็ได้
ตรง
แยก
เย็ด
โอ้ยบ่ได้
ทำหมดแล้วมันเดียวไปไปไปเสียบไป
เย็ดเดี๋ยวค้อนก่อนมาหามัน
ได้ต่อ
เขาบอกว่าเก็บไว้ยกเอง
เกิดเจ้าหน้าจะเฮ็ดกินหำเนี่ยเลยลุงมันมีเห็ดได้นี่นะเห็ดแดงมันมีจอไข่หำคน
มันฝังอยู่นี่
นี่แล้วแต่แค่
ฝ่าเล่นวะ
โอ้ยมันแค่เอาไปสุกใส่
เห็ดแดง
ขา
อ๋อเป็นเบ้าน้อยๆเนาะ
โอ้ยลุงพัน
เป็นเต่ากับทำดาบ
อืม
มันหาหานิ้ว
จอเป็นวงกลมบ่
ไอ้
แรงจอป่ะ
ว่ายุ่น
มีดนี่แล้วป่าที่ทำไม่ได้แข็งนะเอายังแข็งมันทะลุเลยนี่
กังจักย่าเอาขึ้นมาขออนุญาตได้ไหมเครื่องเวียนไม่เคยเปลี่ยนตอนจะไปหอด
โอ้กระท่อมในตำนาน หาพญามามุ่งมั่นบัด
บูดาบูดาบูดาเบิ้งหมดบูดาบันเอาค้อนตอนมาแล้วที่ยกเอง
ฮะ
หมดคันไฟ
ยกไปไทย
ลื้อ
เข้าไปเมื่อกี้นะถอดออกมาทันแล้ว
ว่ายากยากยังก่อนก่อนมือเนี่ย
เห็นป่ะ
เออ
อาการ
จะไม่ยากยังก่อนก่อนฮะ
เอาอันนั้นมาเลยว่ะ
นี่มาลุงพันเอาเดี๋ยวลุงพันเดี๋ยวเลยนี่
ตกใจหมดเลย
เก้าพันครับนี่
เก้าพันบีทียู
ตอนของอันนี้นะเนี่ยของไอ้ประเทศนอกนะนี่
ย้ายไปไว้ที่ไหน
นำเข้า
เราติดตาม
เอาไปกินอะไรยังเขาว่า เก็บเสื้อเห็ดก้อนเห็ดเอาไปปลูก
ผมสั่นเจ้าหลายก็เลยเอา
คอมมิชชั่นมันผมคอมมิชชั่นเขาหลาย
มันสั่นเท่าไหร่เรามีแต่เบมีแต่เบโก้เลยโกบอลมันเขาโกบอลนะ
นี่หอมเป็นบ่หอม
ซีเบสซีเบส
เนาะ
ก้อนบุรีนี่ฟ้านี่ก้อนบุรีเนี่ยไหนตาว่าตรงนี้ก็จะตอก
คุณสองคน
จะมาใส่น็อตด้วยนี่
ไว้ตอกไปน็อต
ไปจ้ามา
จะบ่ตอกในน็อตตรงไหนก็ดอกสว่างยังมีแค่นั้นดอกสว่างก็จะพอดี
ข้างหลังผมข้างหน้าก็ได้
นกอีกแล้วเหรอ
โอ้ยแหละไปใส่
ไปห้องมูลเมา
ข้างหน้าไปไอ้ข้างหลัง
จะมาที่หลังเนี่ย
บ่บ่นี่มา
ผมว่าผู้หลานนู้นมีแต่คนแข็งแรงนั่น
บ่มันใกล้ๆกันหรือที่บ้านอยู่กันไปยังเออก็ย่างทางก็ได้มึงบ่ได้ย่างข้างหน้าก็ได้
อ่าหมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง
กระท่อมในตำนานกำลังจะโดนรื้อ รื้อแล้วนะคะ รื้อแล้วนะคะ เชื้อเห็ดก็จะให้ประดาไปดูแลต่อ
ปลูกดูแลบำรุงดีๆนะเพื่อนเด้ออ่าเดี๋ยวมันออกดอกมากเขาจะมาแกงกิน
อืมอ๋อมีออกทางตูดด้วย
มีคอยจะไปไว้ท้ายนะเอาไว้
เจ้าสิไป
นั่งอยู่พูดเออ
เจ้าสิไปเผาหน้าบอก
เออคนจะไปเฝ้าอยู่หน้าทั้งหลังพูน
ย่าไปไปต้มปลากับย่าจากคอยเด้อ
เออพบกันอยู่ท้ายนาเด้อมีกระท่อมแล้ว
ไม่คอยขึ้นนี่มันจะหักไหมเนี่ย
ย่าคอยไปหาปูหาหอยเจ้ากับย่าจากคอยเด้อ
จากที่เขาเลย
คอยสิตกใจ
วายวายหัวใจจะวายเด้อที่
โอ้ยลุงยิ่งผวาอยู่เลย
เก็บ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 โอ้ยยกโต๊ะนะอย่าอู้งานเห็นบอกเวลามันเสียเวลาไป
เออสองคนนกนี่อีกสอง
เดี๋ยวไปเอาถุงมาให้ถุงขยะเนาะ
อืมเอาถุงขยะมา
แพ้แล้วจ้า ขอขอขาวสนามให้นักคนบาดนี่
ลุงช่างก็ย้ายโต๊ะแล้ว
เป็นทหารอยู่
ย้ายโต๊ะแล้วครับพี่น้องย้ายแล้วนู่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดูดูโอ้ดู เอาจากกิ้งเลย จากกิ้งไปแล้วนะโอ้นู่นพี่น้องนู่นย้ายที่นั่งแล้ว
โอ้หมดแหง
ปรับภูมิทัศน์ด้านหน้าบ้านลุงช่าง
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์
อืม
ของผมครับด้วยพี่น้องเด้อบอกว่าที่เป็นครีมเจลล้างหางเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่
โอ้โหโอ้โห
ทีพีคอลลาเจนพัทวิซีครับ
อืมเดี๋ยวเอเอ็นไปเอาถุงมาให้ป้าดา
ข้าวแกงหาหกหาสองหกสี่หกสาม
ถ้าใส่เยอะมันหนักเต็ม
สี่ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดไลน์ทีพีสี่สี่เที่ยวผ่านช่องไปบ้านนอกเด้อครับเป็นวัดเป็นวัดก็ปิดอาทิตย์นี้ก็ปิด
เจ้าสิไปนอนหน้าอยุทธายทุ่งบุญบ่บันนี้นะ
เออ
โอ้ยเนาะ
จะเป็นกระท่อมทำใจอยู่ท้ายนา
เอออยู่ข้างกอไผ่นั่นบ่
ข้างนี้เอาว่ายังใช้ได้อยู่เลยเออ
อยู่ข้างกอไผ่เจ้ากับมันยังแน่นหนาแข็งแรงอยู่เจ้าก็เสริมเอานี่เสามันยังแข็งแรงอยู่
อยู่ในใสในนี่อยู่บ่
ใส่กระสอบแม่
ตุ้ย
ไว้
อย่าโยกแห้งไหลมัน
รถบ่
เออโยกค่อยๆเอา
ได้นี่เข้าว่าเข้ารักเข้าเสียง
โอ้ยมีตะเกียงน้อยพร้อมนี่
เออเตียงน้อยคอยนาง
เอ อ คักเนาะมีตะเกียงน้อยพร้อม
เตียงน้อยคอยนางแล้วว่ะนี่
เออหอยตะเกียงไว้เด้อ
เอาดึงตัวนั้นลงให้ในอยเท่าเอ้ย
ดูตัวนี้บอก
จ้าเออนี่ก็ม้วนไว้เอาไปด้วยนี่นะ
โอ้ยนี่มันแก่ก่อน
เออแก่ก่อนเท่า เอาไปน้ำกัน
คือบ่เห็น
เข้าเข้าที่เลยนี่นะ
ตุ้ยดอกฮอนซ้อโตอยู่ไส
โอ้ยหมด
โอ้ยมาซื้อๆหมุนหมุนนี่
หมด
หลังไหน
ไว้
โอ้ย
คือบ่มี
มามาหมุนนี่ก่อนเท่านี่
บ่มี
มีก็อยู่ในลังฟ้า
ไปน้ำกัน
ช่างไฟนะก็มาเดินย้ายแอร์นะคะ ห้องใหม่น้องโอมนะคะ
ฟ้าบ่ได้เอามา
เออหมุนไปหมุนหมุนลุงช่างก็ย้ายโต๊ะไปไว้นู่นแล้วนะคะ FC กระท่อม
โอ้ยได้ละ
หรือกระท่อม
เจ้าเอาไปหลังคา
จะลูกหมูหรือจะเอา
เจ้าก็ได้นี่นะหลังคาครัวนั่นนะเออเดี๋ยวสเปนให้
มันจะหักไหมมันจะหักไหม
โอ้ยเฮ็ดก็อยากออกอยากออก
ไงประดาทุ่งอยู่พุ่น
ซ้ำอันอันเดป
เฮ็ดก็อยากออกเลยนี่ ยังไงเห็ดมันออกแล้วหนู
อืม
ก็ได้เก็บแกง
ไปไปมึง
อะไร
โอ้โหหัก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 
ข่อยยังบอกลุงพันธุ์อยู่ว่าอย่าโยกแห้งเด้อเวลาขึ้นน่ะ
เจ้าเจ้าจะพาใครไปอยู่ อยู่ในบนกระท่อมเจ้าต้องดูดีๆก่อนเด้อเจ้าต้องดูดีๆก่อน
โอ้ตอนค่อยเอาค่อยเอามาที่กุ๊กกอกคนไหนนี่นั่นเอามาค่อยไปนอนนี่ไหนแต่เก่านั่นกระท่อมในตำนานไหนนี่
แยกแบบแหลมหรือแบบเหลี่ยม
พันสี่พันชั่วโมงก็ย่อมกระท่อมนี่
ว้าย
ความจริงเจ๊เห็นยังเป็นถุงอยู่แต่มันก็แวบไปเยอะเราไม่ได้หดมัน
เอามาโลดฮะเด็ก
ถ้ารดน้ำมันก็
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ.